โอ้
โอ้
เหี้ยใหญ่
โมงนี่ไม่แต่สวยๆว่ะ
ปาดโถ ยังใหญ่ยังแจม ปลาเขาแต่เราเท่ครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับผม นี่ หนึ่งแต้ม อะไร
ก็
อยู่
ยิงหัวดิ มาสบายก็เตอ
ว่าบิดเบรกยังแน่นอยู่นะ
ปะผม เพียนะระวังนะไปเบรกแข็งรับนะ
เดินไปหน้าหน่อย
เล่นนี้ ปะเพียปะเพียมุดดินมาตลาดดินมา
โอ้ โมงนี่ไม่แต่สวยๆว่ะ
เอาแต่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 ใจเย็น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 
เบิร์เดินไปหน้าหน่อย
เนี่ยนะโหด
ใจเย็นเย็นบดีกำนี่สายนะ
นี่จะไหน
ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เปิดเอาติ๊กติ๊กอีกนะ
กับเบรกก็คือคงที่กับพันโบ โอ้ใส่โหลเลย
ขอโทษโทษโทษว่าโหล
อยู่อะ
ใส่ดิ
ใส่สองใส่สอง ดีดีนะดีดีเบาๆใจเย็นๆปากมันเหนียวปากมันเหนียวได้ลาบได้ลาบได้ละ
ไกลแล้วหลับปะ ไกลแล้วหลับปะ
เออแกเขามาจากไม่มา
ลาบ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 
โอ้ปะปากกาหาใจเจ้า
อ๋อละ
หลายข้างๆเลย
อ๋อละอ๋อละ
เอาไปเลยหอมแดงเนาะ
หลายข้างๆอะ
อ๋อละอ๋อละ
ค่อยๆเบาๆนะเบานะ
โอ้ลื่นผม ดึงกำสายดึงดึง
บดีสตกนะบดีสตกนะ
เอ้าหัว
บดีสตกนะ
เออได้
อ๋อ ดู
สองโลไป
สองกว่า
สองกว่าโซ่ไปกับโซ่
เป็ดเป็ดเป็ด เดี๋ยวเอาขอเบ็ดก่อน
มึงขึ้นมาไหม
การเบ็ดปากกา
เอาขอเบ็ดเอาก่อน เอาขอเบ็ดเอาก่อนอีบอลน้องมันนะน้อง
ว่าไปอีแหละ
โอ้ยปากกา
บักเอิร์ดบักเอิร์ดทำงานหน่อยบักเอิร์ด
เหนียวเป็นเหนียวอ่ะปาก บ่มีรุดอ่ะนี่นะ
นี่กูว่าทำนี่
เยโกวะเห็นไหม
แต่ว่า
ปากยังเหนียว
เปิดจกจก
ปากยังเหนียวอ่ะ อืม ปล่อย
โมนี่ไม่ใช่งามมัน
ใจเย็น
สามตัวน่ะได้ไปเนาะ
เอาถุงเอาถุง ปาดโถ ยังใหญ่ยังแจมเอาไปไม่ออกยังไปไม่ออกไม่ออกไม่เคยสวยเอากวดกวด
ท่านอี
เอาไปล้างน้ำก่อน
ล้างหน้ามะ
โอ้ ปลาเขาแต่เราเท่ครับท่านผู้ชม เอากระชังสิกระชัง นี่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 อันนี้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  อันนี้
ฉันหมด กำเบ็ดขึ้นไป
อาหารเรา
อาหารเราเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนสักครู่เดี๋ยวเราไปลาบกันครับวันนี้เราตั้งใจมาหาปลากาไปลาบนะครับ โอ้ตัวยังใหญ่ ใหญ่แต่เนาะตัวนี้
อืม
สองโลกว่าพุ่นน่ะเกือบสามพุ่นน่ะไป ไปลาบกัน
สองโลสอง
อ่าตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วนะครับผม เรามาจัดการกันดูเต็มเขียงเลยครับโอ้โหฝ่ามือฝ่ามือ โอ้โห
สองมื้ออ่ะสองมื้อ
สองมือสองมือ นี่โอ้ใหญ่นะครับท่านผู้ชมไปลุย ปอเก็ตมันถอดให้เนาะเนาะ โรยหน้าหน่อย
หน่อย
อร่อยนะนี่ ใคร ใครห้อง บอลาบด้วยกันนะต้องลาบไต อันนี้แบบละเอียดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพากไปด้วยนะครับ ก็เอาหนังออกก่อนนะครับผม คือเราจะเอาแต่เนื้อนะครับ ในการแล่หนังนะครับ ดูฝั่งตรงข้าม มันปลาแซลมอน ดีๆเลย โอ้ย แค่เนื้อมันก็ดูน่ากินแล้วท่านผู้ชมครับ เห็นไหม
อะไร
มาครับมาดู ทางพานทีมั่งครับผม เตรียมเครื่องนะครับมีอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวเรามารู้จักกันใน อี พี นี้เลยครับผม มักแป้นนะครับ กระเทียม โอ้ พริกผงนะครับ ผงปรุงรสนะครับ
ชูรส
เกลือ
เกลือ แค่นี้แหละ
แล้วก็ตำให้เข้ากัน
เยอะ
ห้องอยู่
กิ้งลงหลุม ข้าง จะล้ำก็จ้าป่าพันบง
ไอ้ยี่แล้ว
ป่าน้อยได้ตัวตัวอีเลยบอกมาเลย
เออลืมลืมมาป่าน้อยพี่เซ่
โอ้โหมีตัวน้อยมันล้ำเลย
ผ่านทีอ่ะ ปัดมอยังน้ำยังไหล
อืม
หรือว่าปลามตัวใหญ่
ต้มไม่ก็มีพอพอด
อ่า ต้มน้ำนะครับเอาน้ำซุปนะครับ
เลี้ยง จะเรียกคืนได้ไง
น้ำซุปครับ
เติมนมไง เติมบ้าน
ผมจะเอาเศษมันมาน่ะมันมันหน่อย
ทิ้งให้แมว
มาถึงขั้นตอน ซุปลาบแล้ว คนให้เย็นก่อนนะครับท่านผู้ชม อ่า
บึ้ดน้ำแต้วแคบลงเหลงลงเล่ง
สุดท้าย ก็คือ เนื้อปลาลงนะครับผมถ้าน้ำเย็นแล้วเนื้อปลาลง วับปลาโอ
ครึ่งเย็นครึ่งร้อนครับ
้ น่าจะเต็มถ้วยแล้วครับนี่
ไม่ใช่หองอะปุ
ป่องแดงป่องแดง แล้วแหละ ใส่เกลือนะครับ โรยโรยหน้า เพื่อความอร่อยอร่อย พอละ
พี่ผง
พี่ผงโอเค เอาละ ผงชูรส ใส่เดือด
เห็นปะ
ผงชูรสนะไม่ใส่เดือด ใส่พร้อมๆกันแล้วก็กวนทีเดียวเลยไง โอเคผงชูรสเอาละพอเดี๋ยวหัวโล้น
ใส่น้อยแสบน้อย ใส่หลายหัวโล้น
บรรเลงต่อครับ ไหลเกินไหม
อืม ก็ต้องนะ
ข้าวคั่วครับผม โรยหน้าไป เฮ้ย ใบหอมต้นหอม โรยอีกรอบ เอาละ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
แล้วละป่า
อืมก้นยิงแล้วเนาะ
ต้องไปคนมั้ย เบาไฟแต่ๆไว้
หน่อย
เรียบร้อย
ชิมดูก่อน
ชิมชิม
อีปกกะโลง
อืม
โอเค
โอเค
กลับมาฝั่งนี้ครับผมมาปรุงต้ม
ใส่นี่ก่อนพี่ก่อน
ใส่ พริกผง ลงไป ผงชูรส ลงไป เกลือ อีก
ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย
ขาวอีกว่ะน้ำสีดำเหีย
ขาว
น้ำปลา
น้ำปลาแท้
ตาไส้ตัน
น้ำปลาอย่างไรไส้ตันอยู่
อืม
โอ้ขนาดสั่ง ตำตำส้มนี่ได้ตำมะละกอดิ
นั่นนะกะ
สังคมเอาเปรียบ
หลอกลวงเหรอ
หลอกลวง
เออ
สุดท้ายเดี๋ยวต้นหอม ใส่ จะใครใส่ก่อน
แล้วแต่
อืม ไฟ
ต้นหอมเหรอ เออเดี๋ยวต้นหอมเนาะ
บุ๊บ กดลงไปเลยบุ๊บ อ่าคน ไปกินได้
แมงวัน
วบ วบ น้ำมะนาวนะครับ
ได้ปูหน่อ
คนดูนะ
อืม
โอ้
ปีเหมือนกันล่ะ ว้า
คนๆแล้วก็ชิมดู
กินแรง
เขาไม่ถึงนั่งถ่ายคลิปแล้ว ให้มานั่งกินตรงนี้แล้ว
อืมอืม
อืม
โอเคไป
โอเค
โรยด้วยกระเทียมกรอบนะครับกระเทียมทอดนะครับ ไปเสร็จแล้วท่านผู้ชมครับไปลุยกันเลยครับผมไป นะท่านผู้ชมครับ แป๊บนะครับ ครับผม อืม เดี๋ยวจัด สม อืม
ห่อนกะ
หรือเปล่า
แม่
ไป
ตอนนี้พ่อหิวข้าว
ครับ อืม มาโอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยว วิธีการทำลาบก็เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวแป๊บหนึ่งครับผม